สวัสดีนะครับ สอดรู้สอดเห็น นิวส์นะครับนะ เรามาดูตรงที่ผมบอกว่า จะเอาไว้ต้อนรับนะครับ FC นะครับเวลาที่ FC แบบว่าอยากมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ อันนี้คือบ่อนะครับบ่อ ปลานะครับนะบ่อปลายังไม่ได้เอาลงหรอกน่าจะเอาลง อาทิตย์หน้านี่น่าจะเอาพันธุ์ปลามาลงนะ ตรงนี้นะครับนะนี่ก็คือว่า อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้เป็ดเทศนะครับนะไม่ได้ฆ่านะครับนะ ก็คือว่าอันนี้จะเป็นบ่อปลาบ่อแรกนะครับนะก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับนะ เนี่ยก็คือว่าถัดไปโน่นก็จะเป็น ข้างนอกโน่นจะเป็นถนน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เขามาเช่านะครับนะตรงนี้ก็คือพื้นที่เหลือนะครับ7 ไร่ ยังไม่มีใครมาเช่านะครับนี่ก็จะมีบ่อปลาไว้ แบ่งเป็นล็อกล็อกละไร่ครึ่งไร่ครึ่งนะครับนะเนี่ย ก็จะนี่แล้วรอปรับดินดีๆให้ฝนมันลงมาดีๆแล้วก็ เดี๋ยว ว่าจะ หาเงินอีกสักก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะเอาแมคโครมาลอกตรงนี้ ก็ประมาณวันหนึ่งเนี่ยลอกตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็บ่ออีกบ่อหนึ่งม่อมเอ้ย ม่อมมาเร็วลูกมา เร็ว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  พาละม่อมมาเที่ยวนะครับนะ วิ่งมาแล้ว ก็คือว่า อยู่ข้างหลังนะครับนะอยู่ข้างหลังก็จะมีตรงนี้ก็จอดรถได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จอดรถได้ตรงนั้นก็จอดได้ตรงโคกฝั่งนู้น ตรงนี้ ก็จะเป็นบ่อนะครับนะเป็นบ่อเดี๋ยว เอาแมคโครมาลอกสักหน่อยนึงแล้วก็ เอาน้ำเข้า พอเอาน้ำเข้าก็ปล่อยปลาลงไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ บางคนก็บอกว่าฉีดยาใส่เลยผมก็ไม่ฉีดนะครับนะ ว่าจะเอาแมคโครมาลอกด้านข้างสักวันหนึ่งวันเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งอันนี้บ่อยาวนะครับบ่อยาว บ่อยาวว่าจะ กำลังคิดอยู่ว่า เอาแมคโครมาลอกข้างๆลากขึ้น แล้วก็กดลง นะ อันนี้ก็คือเป็นอีกไร่ครึ่งนะครับนะไร่ครึ่ง อันนี้ก็คือตรงที่ของเขานะครับตรงที่ของ โรงแรมนะครับโรงแรมนะครับที่ผมบอกว่าใคร อยากจะมาให้พากิ๊กมาก็ได้นะครับนะ กำแพงเขาถล่มลงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันถล่มได้ยังไงเพราะเขาฝังเข็มตื้นไง เข็มเขาสุดนะ เขาทำแบบนี้เขาไม่ได้ดึงเขาไม่ได้ดึง เขาเรียกว่าดึงแขนดึงอาร์มไว้นะครับนะ ก็ถล่มลงจนหมดนะ อันนี้ก็คือพื้นที่หนึ่งมาม่อมมาเร็วม่อมมาเร็วมาเร็วมาม่อมมา ม่อมมาแล้วม่อมมาเลยม่อมมาม่อมมา มอมมานะครับนะมอมมางบน้อยนะครับก็เลยใช้ ให้เขาเกลี่ยแค่สันบ่อนะครับ เดี๋ยวก็จะเกลี่ยลงมาถมตรงนี้อีกนะเดี๋ยวรอก่อน แล้วก็เกลี่ยเอาอยู่กลางบ่อนั่นแหละ อันนี้บ่อ3 ไร่บ่อ3 ไร่กำลัง เข้ามาดูก่อน เนี่ยพาวิศวะ มาดูนะครับพาวิศวะมาดู พาวิศวะมาดูนะครับด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับนะ ตรงนี้ นี่ครับนะเดี๋ยวก็ กำลังมองอยู่ว่า จะทำเยี่ยงไรนะ ยังคิดไม่ออกเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นสันของมัน โอ้โหปลาจบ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 เลยนะยังไม่ได้ปล่อยปลาลงมีปลาแล้ว นะไปเดินลูก เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป น่าจะใช้อีกสักวันหนึ่งนะครับแมคโครนี่นะครับ บ่อนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับนะ ก็จะให้มันจ้วงจ้วงขึ้นมาแล้วก็ให้มันกดกดกดลงแถวๆนี้ เนี่ยครับ <coughs> มา ร้อนไหมร้อนไหม หอบแห้งแคกเลยหอบแห้งแคกเลยไปเดิน ไปเดิน ไปเดิน นี่นะครับข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนา นั่นก็เป็นพื้นที่ที่เขาเช่านะครับมาเช่านะ เขามาเช่าอยู่นะผมให้เช่า ไร่ละพันต่อเดือนนะครับไร่ละพันต่อเดือนนะ ปีหนึ่งก็12,000นะครับนะ ก็คือว่า แบ่งกันเช่านะครับ ผมก็เช่ามา ก็แบ่งให้เขาเช่านะครับนะ ปั๊บ โอ้โหตรงนี้ น่าจะเอาดินจากตรงโน้นมากบตรงนี้บ้าง ไม่ได้มาดูเองนี่นะครับนะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้ก็จะกว้างหน่อยนะ ท้องฟ้าสดใส ปลูกกระต๊อบตรงนี้ดีเปล่าเนี่ย ปลูกกระต๊อบตรงนี้ดีเปล่า นะครับนะ เนี่ยอันนั้นก็จะเป็นโรงแรมนะ นะครับเดี๋ยวเดินไปดูขอบตรงนี้ก่อนนะ ไปม่อมไปเดินม่อมเดิน เกาแคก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  ไปเดินม่อมไปวิ่งวิ่ง ไหวไหมลูกไหวไหม เดี๋ยวจะหาอะไรมาปลูกก่อนนะ ปลูกตะไคร้ก่อนดีหรือเปล่าเนี่ย บ่อนี้จะใหญ่อยู่นะครับนะ มันต้องเอาต้นกกออกเอาขึ้นมากบตรงนี้ให้หมดเลยนี่ ถูกแล้ว นี่นะครับนะ นี่ก็จะเป็นท้องนา อันนี้ตาน้ำจะอยู่นี่นะครับตาน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลย ครับ ก็คือน้ำมาจากโน่นก็จะเข้านี่ แล้วก็ จะไหลรอบ พื้นที่นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ ไปถึงนู่นนะครับเลยไอ้กระต๊อบนี้ไป มาเดิน เดินนำหน้าพ่อเลยเดินนำหน้าพ่อไปเลย ไปเดิน เดินแล้ว เดินไปเดินไป หยุดทำไมไปเดิน เดินไป ร้อนแล้วดิ เดี๋ยวจะได้อุ้มแล้วเนี่ยสงสัยเนี่ย นี่นะครับนะ ก็จะ พามาดูนะครับนะ ว่ามันมีตรงไหนบ้างนะ ที่ ผมเปรยๆไว้ว่าจะทำว่าให้ FC มาพักผ่อน มาเล่นพูดง่ายๆก็คือเวลา คิดเครียดนะ คิดเครียดนะครับนะก็มา นั่งตกปลานะครับนะ ตกปลาไปกินเนี่ย ตกปลาเผาปลากินนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับตัวนี้ดีมันจะเอาออกยังไงวะเนี่ย ต้นกกนะ สงสัยจะต้องทำทีละบ่อมั้งนะ นี่นะครับนะโอ้โห เอาขึ้นมาสูงเลย ตรงนี้ก็กลายเป็น ดินนิ่มไปเลย นี่นะครับนะ ตรงนี้ก็มีที่คนเช่าอยู่เก่าก่อนแล้ว พอเจอ นั่นเขาก็จะเลี้ยงปลาเขาไว้ นี่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวผมก็ จะพากลับแล้ว ตรงนี้เนินนี่สูง อันนี้ก็จะเป็นหญ้าคาทำตรงนี้น่าจะดีไว้ ทำกระต๊อบตรงนี้น่าจะดีไว้ดินแข็งดี นี่นะครับนะ โอเคนะครับนะ พามาดูเฉยๆ พามาดูเพื่อที่แบบว่าจะปลูกอะไรเผื่อใครมีความคิดอะไรนะ โอเค สอดรู้สอดเห็น นิวส์ สวัสดีครับ